สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับสำหรับวงจร โพรเทคชั่น ลำโพง วงจร โพรเทคชั่น ลำโพงนะครับจะทำหน้าที่ป้องกันไฟ ดี ซี ออกไปที่ลำโพงนะครับถ้าเกิดว่าไฟ ดี ซี ออกไปที่ลำโพง จะทำให้ลำโพงเราขาดเราไหม้ได้นะครับสำหรับวงจร โพรเทคชั่น นะครับจะมีการตัดต่อวงจรลำโพงอยู่ในการตัดต่อวงจรนะครับวงจรรีเลย์นะครับจะมีอุปกรณ์ในการหน่วงเวลาหน่วงเวลาการทำงานอยู่นะครับวงจร โพรเทคชั่น จะให้ตัดลำโพงเร็วหรือช้าจะต้องมีการหน่วงเวลานะครับซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการหน่วงเวลาก็จะเป็นตัว C นะครับส่วนมากตัว C จะต่ออนุกรมกันอยู่นะครับจะเห็นอยู่ในวงจรถ้าเราอยากให้ power amp ของเราตัดวงจรเร็วนะครับเราก็แค่มาเปลี่ยนค่าตัว C นะถ้าเราอยากให้ตัดช้าก็มาเปลี่ยนที่ค่าความจุของตัว C นะครับแต่การตัดเร็วตัดช้ามีข้อเสียอยู่นะครับถ้าเป็นวงจร โพรเทคชั่น ที่มันตัดวงจรเร็วๆตัดลำโพงเร็วๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็น power amp ที่กำลังวัตต์สูงเวลาขับกำลังออกมาเต็มที่ขับกำลังออกมาสูงๆมันจะทำให้วงจร โพรเทคชั่น นี่ตัดวงจรนะครับตัดวงจรลำโพงออกซึ่ง power amp มันยังทำงานได้ไม่เต็มที่ไฟ ดี ซี ยังไม่ออกไปที่ลำโพงเลยนะครับ โพรเทคชั่น ก็ตัดแล้วเพราะนั้นการตั้งค่าการหน่วงเวลาก็ให้มันสัมพันธ์กับ power amp ด้วยนะครับถ้าตัดช้าถ้าตัดช้าเกินไปลำโพงเรามันก็จะไหม้เสียก่อนถ้าเกิดว่ามีไฟ ดี ซี แรงดันสูงๆรั่วออกไปที่ลำโพงนะครับจะทำให้ไว้ลำโพงเราขาดแล้วก็ไหม้ได้ไวมากเพราะฉะนั้นแล้วการหน่วงเวลาที่ดีต้องหน่วงให้มันสัมพันธ์กับ power amp ให้สัมพันธ์กับความแรงของ power amp นะครับ power amp ของเราถึงจะใช้งานได้ดีสำหรับนี้ก็คือการทำงานของวงจร โพรเทคชั่น แบบคร่าวๆนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้สำหรับในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมอย่างมากสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ